โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแชทส่วนตัวนะผม แชทส่วนตัวของเจ้าของช่องนี้นะครับ ก็คือเราคุยกันเรื่องธุรกิจลับนะฮะ ว่าจะเผาบริษัทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามา ไปใหญ่แล้วทีนี้ โอเค นะครับผม ก็การเล่นบัดดี้ไฟนะครับผมในสื่อออนไลน์นะครับบางคนจะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับ มีครับเต็มเลย มีทั้งแวนการ์ดบัดดี้ แล้วก็อะไรนะ มี มี เออโห ส่วนใหญ่มีแวนการ์ดอ๋อแบทเทิลสปิริตก็มีนะครับผมมา ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นบัดดี้กับแวนนะครับ ซึ่งคนก็เล่นกันทั่วห้องนะครับผม แต่เราเลือกห้องหนึ่งนะครับ เพราะเราเฟี้ยวพอ โอเคครับผม จริงครับห้องหนึ่งเหงาคนนี้เขามารอเช้าแล้วครับ โอเค การเล่นนะครับผมก็จะให้คนทั้งสองฝ่ายนะครับเปิดกล้องกันเองนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม เอ้าทำไมเราอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะงั้นสลับฟูฟูไปอยู่อีกฝั่งนึงกัน มานี่มา เอ้ยมานี่มาคุณแดนเจอร์มานี่มา เดี๋ยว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 ผมเอาฟูฟูมานี่กัน อ่า สู่คุณแดนเจอร์มานี่แล้วกัน โอเค นะครับผม มา งั้นเรามาเริ่มเล่นกันนะ <coughs> นะครับผม เปิดมานะครับผม อ่าทั้งสองฝ่ายจะถามกันก่อนนะครับว่าตัดเท่าไหร่อุ้ยหูฟังนี่มันน่ารำคาญจริง โอเคครับผม ก็ตัดเท่าไหร่ดีครับ อ่าห้าใบนะครับผม แล้วแต่เลือกนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเลือกเป็นตัดครึ่งกองแล้วเนาะ จะได้เห็น จะได้เห็นทั้งสองแบบว่าตัดห้าใบเป็นยังไง ก็คือเอาใบบนลงล่าง ครึ่งกองก็ครึ่งกองไปเลย แบบมั่วๆ จั่วหกใบนะครับผม ถ้าจั่วเจ็ด ถ้าจั่วเจ็ดคือ คือ อ่า จักรพรรดินะฮะ หนึ่ง อ่า บางคนงงไอ้บางคนงงนะครับ เคยเล่นบัดดี้แต่ทำไมถึงมีสองแฟกครับ งงเลย ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมมาไม่ทัน อ่าผมไม่ทราบ ผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่ได้ไป <laughs> โอเคครับผมก็เขาไม่ได้โกงนะผมแต่ว่าเป็นกฎใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะไม่ต้องตกใจกัน อ่าดัวเฟก เฮ้ยดัวแฟกนะครับผมอ่ะหลังจากที่เตรียมอะไรกันเรียบร้อยนะผมก็จะเริ่มสู้กันนะครับผมก่อนสู้เราก็จะเลือกการสุ่มก่อนนะครับผมเพื่อที่จะค้นค้นคว้าหาคู่แข่งนะครับว่าใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังเนาะจะมีทั้งลูกเต๋าหรือว่าสุ่มกัดฟอยหรือว่ากลุ่มสุ่มอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเลือกเป็นลูกเต๋าดีกว่าทอยคู่ขี้ดีครับผมเราถูกเริ่ม คู่เนาะ อ่ะออกเลขหนึ่งนะครับออกขี้นะครับผมฝั่งผมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับผมอ่ะสักครู่นะ เดี๋ยวผมตัด นี่เหลือแต่กล้องพอคุณแน่ใจอ้าวกล้องตัวเองหายเลยทีเนี้ยเอาไหมไหม อ่าทีนี้ก็จะตัดคนเข้ามาดูออกไปนะครับโอเค อ่ะฟังผมเริ่มก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับเราก็จะต้อง แบ่งพลังความเบียวออกให้คู่แข่งเห็นนะครับผมว่าเราเบียวขนาดไหนฮะก็คือเราประกาศธงตัวเองครับผม Let the flag อ่าเป็น Danger World นะฮะ ฝั่งนู้นก็เปิดเปิดก่อนที่เราจะเปิดก่อนที่เขาประกาศเนาะแล้วเราก็ประกาศบัดดี้ตัวเองเนาะเป็นอาร์มไนนะครับเบียวโชว์ โอเค ในฐานะที่เราเริ่มก่อนนะผมเราก็เปิดมาก็จั่วก่อนเลยครับใบแรกนะแล้วก็ชาร์จก็คือเอามือหนึ่งใบครับเข้า gauge แล้วก็ตามกฎเกณฑ์แล้วนะฮะตามกฎเกณฑ์ก็คือจะต้องเอาช่อง gauge นะครับผมก็คือการ์ดอ่าใบบนสุดที่เรายัดเนี่ยต้องไว้บนนี้เนาะเพราะกฎที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเวลาเราใช้ gauge จะต้องใช้การ์ดล่าสุดที่เราเพิ่งเอาชาร์จไปเนาะ อ่ะหลังจากชาร์จเสร็จเราก็จั่วเพิ่มหนึ่งใบ โอเคครับผมตอนนี้มือเราเกมากเลยนะครับผมก็ติด item ไปนะผมแต่สอง gauge นะฮะ ยิงครับผม item penetrate นะครับผม แล้วก็ turn แรกตีได้รอบเดียวนะ ตามเกณฑ์ปกติแล้ว แล้วก็โดดพี่ใหญ่ไซบิ๊กบึ้มไปนะครับผมก็คือ Armor Knight Golem นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็สกิดเขาไปหนึ่งทีครับผมหนึ่งขี้นะฮะ โลฟ้า ยกเลิกตีนะครับผมหลบบล็อกบล็อกครับบล็อกตีไม่เข้า อ่า นะครับผมก็ตอนนี้เครื่องจักรกลนะครับ เครื่องจักรกลกดของเราก็ได้ตอบมาแล้วนะครับว่าได้ครับผมเพิ่งจะตอบ <laughs> โอเคครับผมต่ออ่าตีอะไรไม่ได้แล้วครับ จบ turn เลย โอเคครับ นั่น ของดีเราแพ้แล้ว อ่า ดูนะครับสองสองแฟกจะตึงขนาดไหน อุ้ย มาแล้ว มีโซการ์ดด้วย อืม มี item เหมือนกันนะฮะ อ่า เล่นมันเล่น รู้สึกว่าจะสไตล์คล้ายเดียวกันนะ battle เชิญครับผม ช่องกลางนะผม การโจมตีนะครับ จะขึ้นอยู่ที่ว่าสีแดงกับสีฟ้าเนาะ ถ้าสีฟ้า ถ้าสีแดงน้อยกว่าสีฟ้า ก็ตีไม่เข้า แต่ถ้าเท่ากับหรือมากกว่าก็ถือว่าเข้า ซึ่งตอนนี้ผมมีสีฟ้า ค่าสีฟ้าอยู่ที่ แปดพัน สีแดงของเขาอยู่ที่ เจ็ดพัน ก็คือว่าตีไม่เข้านะครับ เฮ้ย มี counter effect card อ้าว ไม่พอ จบเลย โอเคครับผม เข้า turn ของเราจะเริ่มการยืนขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็จั่วมาหนึ่งใบนะครับ โชว์คู่แข่งนะฮะ อ่า หลังจากนั้นเราก็เห็นความเกย์ของมือนะครับผม แล้วก็เลือกเกย์ทิ้งไปหนึ่งตัวนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวนะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะตอน live stream คนในบ้านก็จะ โอ้ชื่อสวัสดีครับหรอยังยังยัง charge draw โอเค อ่ะ ไล่เลย เดินลมปาน ไล่การนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเราเหลือสี่หน่วยแล้วเราไม่มีตอนเตอร์ช่องกลาง โอเคดีแล้ว ไล่ไม่ได้ ก็ต้องอ่านก่อนเนาะ อ่านให้คู่แข่งฟังไม่ใช่ว่าไล่แล้วทำเลยเนาะ อ่านก่อน อ่านก่อน เดี๋ยวจะแบบว่าทำเลยปุ๊บจัดเรียกน้องทำอะไรอ่ะ นี่เลยหนึ่ง warning เย่ power อยู่ที่ห้าพันครับ ใช่แล้วใช่แนวใช่แนว โอเค เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็โชว์มือเขาหนึ่งที แล้วก็ผ่านอ่า attack phase แล้วก็ผ่าน turn เลย อ๋อเหรอนึกว่าเจ็ดพันโอเค งั้นก็ attack <laughs> phase attack phase แล้วกัน ถ้าเราไม่ถามก่อน ห้าพันตีหน้าเลยครับผม ตัวกลาง เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอเคครับผม ต่อเลย ว้าหนึ่งหนึ่ง ช่องกลางเราระเบิดครับ เออ อ่ะ อ๋อ เอาไม่เพิ่ม power มันเพิ่ม defense อย่างเดียวเนาะ มันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคครับ งั้นก็ อุ้ย เกือบตาย นี่ก็ เป็นผลดีนะครับที่ดากอนกับแดนเจอร์ร่วมมือกัน โอเค ผ่านเลยครับผม เรามี flag เดียว เราเราเทไม่พอนี่เอง เข้าใจได้ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอีกคน อ๋อ โอเค เปิดละ
อ่า
<laughs>
จะโจมตีแล้วครับผม
ไปแล้วเชิญแล้วครับ
ทำการ link attack ครับ power แปดพัน
เอื้อมีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับ
อ่าตัวกลางมี double attack ครับผม
โอ้ย ช่องกลางมี
<laughs>
double attack คือตีได้สองรอบนะ
ใช่แล้วก็โจมตีอีกครับผมสอง critical เข้าช่องกลางครับผมใส่
ว้าจากสิบครับ
fighter ครับ
ลดไปเหลือแปดนะครับ
เดี๋ยวแปะโอเคครับผม
โอเคครับผม
แล้วก็จบ turn เลยครับ
โอเคครับเขา turn เราอะโอ้ย โอเค ต่อครับ charge and draw
ครับ
อืม ไม่เท่แล้วตอนนี้ อ่ะ ได้ครับ เดินลมปาน แล้วก็ อ่า มันบอกว่ารายได้ถ้าเราสวมใส่เทพเนาะ ก็ใส่อยู่ แล้วก็ไม่มีมอนช่องกลาง แมว
ครับผม
แล้วก็เราจะอ่าทำได้แล้วก็ได้ฮิวเลือดสี่หน่วยนะครับ แล้วก็จะลดหนึ่งลดลงหนึ่งต่อจำนวนใบนี้ที่อยู่ใน drop
อ่า
ก็คือตอนนี้เราฮิวสี่เต็มๆเลย จุกๆ
โอเค
เป็นสิบสองนะครับ
ผม
อ่ะ หลังจากที่คู่แข่งไม่ทำอะไร เราก็โชว์เท่เขาหนึ่งทีนะหยอก
ครับ <chuckles>
ๆนะโชว์ก็ได้นี่ครับ buddy call เลย อ่า buddy สุดแกร่งของเรามาแล้ว
โอเค
buddy gift card นะครับ หยิบใบนี้ขึ้นมือ เป็นอ่า ก็คือถ้า buddy call นะครับ ตามกฎของนิวไดก็จะมีไอ้พวกนี้อยู่ใต้อยู่ใต้อ่าอยู่ใต้ buddy เนาะไม่ใช่ไม่ใช่เกลนะ
อ่าใช่ <chuckles>
โอเคแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้ามือเราไม่เฟี้ยวพอหรือทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไล่ไปเลยครับผม อ่าอาบุไนนะครับซึบรัตมี
อ่า
skill หนึ่งสองนะครับผมหนึ่งก็คือนำมือของเราหนึ่งใบครับเข้าสู่ soul buddy กับอันที่สองคือสร้างความเสียหายใส่เราหนึ่งหน่วย และบวก power item ของเรานะครับผมอีก สองพัน ซึ่งมันไม่เฟี้ยวเนาะอ่ะหลังจากเราไล่ใบนี้ เราก็ต้องเอาใบนี้ครับกลับเข้าไปช่อง buddy zone แล้วก็เอามือครับใช้เทคบนเข้า
ครับ
soul ไป
อืมโอเคครับผม
โอเค หลังจากนั้นเราก็ต่อเลยไล่ครับผมสอง gauge อ่าไล่อ่าการ์ดใบนี้ครับผมสามารถจั่วได้มากสุดแค่สามเท่านั้นจากสอง
อ่า
gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นเราจะจั่วเพิ่มอีกหนึ่งตามจำนวน buddy ที่เราอ่า buddy gift ที่เราหงายอยู่ซึ่งมีหนึ่งใบแล้วก็จะจั่วอีกหนึ่งใบ
ชิ่ง
โอเคหลังจากนั้นก็ call นะครับผมหนูนานะครับเดี๋ยว call อัมเมอร์ไนท์นะครับผมอัมเมอร์ไนท์เฮลฮาวตัวนี้ค่อนข้างคนค่อนข้างฮิตนะครับมีทั้งสี่ตัวใน deck
ครับ
นี่ครับผมอ่ะงั้นก็เรามาเริ่มตีกันเลยดีกว่า
โอเคครับ
อีกครับผม หลังจากนั้นก็โอเคครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะทำไมเขาไม่มาถามตอนที่ผมไม่เริ่มไลฟ์เขามาถามเลยตอนผมไลฟ์
ครับ
<laughs> อะไรวะมีปัญหากันทั่วบ้านเลย
โอเคฮะ
โอเคครับผมอ่ะ item เลยเปิดด้วย item ก่อนเลยห้าพันตีกลางเลย
ห้าพันตีกลางผมขอไล่
เฮ้ย
การ์ดใบเดิมครับผมกลายเป็นตัวยืนหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตลอด
โอ้ใบเดิมบวกนะครับ
turn ครับผม
โอ้ยตายโหง
ครับ
จั่วแบบเบียวๆให้ดูนะครับอ้าว พูดงี้ก็ตายครับ
<chuckles>
โอเค เรายังไม่เป็นไร เรายังมี
ครับ
อีกห้าพันตีครับผม
อ่า ช่องกลางผมจะบวกตลอดจนจบ turn นะครับ
อุ้ยโอ้แย่แล้ว
อ่า สำหรับ สำหรับใบนี้จะส่งผลจนจบ turn เลย
อืม
แล้วก็มี counter attack จนจบ turn ด้วย
โอเค power นี่เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม ตอนนี้ defense จะอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งครับผม
และ power ล่ะครับ
power จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ครับผม
เจ็ดพันเนาะเออตัวนี้ตาย
ครับ
โอเคซึบรัตเพื่อนตายไปแล้ว
<chuckles>
ตีใส่ข้างแล้วกันนะครับผมด้านขวานะฮะ
ด้านข้างตายเลยครับผม
โอเคครับผม แล้วก็เราก็จบ turn โชว์ไปหนึ่งทีนะฮะ
เข้า turn ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เป็นการบอกเขานะว่าเราหมดหวังแล้วครับ
<chuckles> แล้วก็เลือกวางชาร์จหนึ่งใบ จั่วเพิ่มหนึ่งใบครับ อ่า บัดดี้ผมไม่มา เกรดเหลือๆ อ่ะ ใช้ไปเลยครับผม
เอาโอเคเหลือ
สอง gauge จั่วหนึ่งครับผม คุ้มค่าสุดๆ
สอง gauge จั่วหนึ่งนะเมื่อกี้สอง
<chuckles>
gauge จั่วสองนะฮะ
<chuckles> ฝั่งนี้คุ้มค่าสุดๆนะฮะ แต่ขออนุญาตลงครับผม ตัวกลางเป็นไซส์สาม เพราะฉะนั้นลงไซส์ศูนย์สองข้างครับผม
โอ้ โอ้ double size แย่แล้ว
<chuckles> ครับผม เข้า battle เลยครับ
เข้ามาเลยครับ อ่ะ
เอาเป็นตัวกลางครับผม โจมตีเซเบรัสครั้งที่หนึ่งครับผม
ครั้งที่หนึ่งครับผมกด soul guard นะฮะ
ครับผม แล้วก็ครั้งที่สองครับผม โจมตีเซเบรัสซ้ำครับผม
ครั้งที่สองตีใส่เซอร์บรัสซ้ำเนาะโอเค
ครับ
ยกเลิกการโจมตีครับผมเพื่อให้เซอร์บรัสเรายังอยู่ต่อเนาะไม่อยากให้เซอร์บรัสเราตาย
โอเค ครับผม ได้เลย แล้วก็จะเป็นเจ้า ตัวเล็กสองตัวครับผม ค่า power มันแค่ สี่พัน Link Attack โจมตีใส่เซเบรัสครับ
เรารักเซอร์บรัสนะครับผมนี่เลยครับผมวิชาสี่ทิศนะครับผมผนึกสี่ทิศยกเลิกการโจมตีอีกรอบนึงฮะ
โอเค
เรากันนะครับผม
โอเคครับผม
อ่า
จบ turn ครับ
เริ่ม turn ครับผม draw สุดเก่งเฮือ draw นะเก่งพอละ
ครับผม
charge draw นะครับผมอ่าเราได้คู่มันมาแล้วครับอ่า stand เลย โอเคทีนี้เราก็ปาของดีไปเลยครับผมอ่ะฮิวสามหน่วยนะครับผมเพราะว่าเรามีจากดอกไปแล้วอ่ะนับก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวเราพลาด
อ่า ครับ
ก็คือตอนนี้มีแค่ใบเดียวเราก็จะได้ฮิวจากสี่ลดมาหนึ่งเป็นสาม
โอเค
เป็นสิบห้าหน่วยนะฮะ กดเอา โอเคอ่ะดูคนนี้มาอ่าเมื่อไหน อ่ากากอยนะครับชื่อโคตรคนไทยเลยนะฮะกากอย
อ่า <chuckles> ครับผม
โอเคครับผมหลังจากนั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วประกาศ Attack Phase เลยครับผม
เข้ามาเลยครับผม
item ยังจงเป็นต้องเจาะกลางตีกลางต่อเลยครับ
ปล่อย soul ครับผม ถูกทำลายมี penetrate
skill นะครับผมเอฟเฟกต์ penetrate นะครับผมก็คือจะผลจะสร้างจะผลจะทำงานต่อเมื่อเราตีใส่ monster ช่องกลางแล้วถูกทำลายสำเร็จเนาะ
ครับ เหลือแปดเลย
อ่า ก็จะยิงคู่แข่งตามจำนวนคีสีขาวนี่เอง
ครับผม
หลังจากนั้นยังไม่จบ เซอร์เบรัสตีช่องกลางเลย
ขอไล่เคาน์เตอร์ครับผม
โอ้ย
อ่า
เซอร์เบรัส
ครับผม ดาโกเอเนจีครับ บวกสามพัน counter attack กลับครับผม
เซอร์เบรัสเราแตกแล้วนะครับผมเราเริ่มหมดหวังแล้ว
ครับผม
อ่าช่องงั้นช่องช่องกลางนี่
<chuckles>
power หนักเราตีเข้าไม่เข้าแล้วครับช่องซ้ายช่องขวานี่ยืนเท่าไหร่นะครับผม
ครับผม อ๋อด้าน
ขวา
ยืน ยืน defense ตัวละพันครับ <chuckles>
ตัวละพันครับกากอยหนึ่งพันตี
โอเคตีใส่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะโอเคครับผม
ใช่ครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับตัวเดียวกันโอเค
ครับผม
แล้วก็ไม่มีเบิ้ลนะครับผมจับนอนต่อนะครับผ่าน
ครับ
turn เลยครับผมหมดหวังนะฮะ
ครับผมเข้า turn ลุกแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็วางชาร์จจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบครับผม
ปกป้องสุดชีวิต ชาร์จแบบเบียวๆให้ได้ไหมครับโอ้โห โดนลมปานโดนลมปานพี่เยอะมากครับจริงครับ
<laughs>
คนจน
battle ครับผมจะตีแล้ว
ครับผม จัดมา
เอาเป็นเอ่อเจ้าตัวนั้นยืน defense เท่าไหร่นะครับ
ยืนอยู่แค่สองพันนะครับผม
จากก่อน สองพันเอาน้องไซส์ศูนย์ตีก่อนเลยครับ power สี่พันครับผม
เอือนะครับผมเขาเคลียร์มอนเราตายหมดแล้ว
อ่า แล้วก็จะเป็นบัสเตอร์ดากอนครับตีช่องกลางครับผมสองคลิ
เอือครับผมสองขีดเหลือสิบสามนะครับอ่าเลือดเราจุกๆอยู่
แล้วก็มี double attack ครับผมตีอีกครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งสองครับอ่าโอเคหนึ่งสองเป็นสิบเอ็ดเนาะ
ครับผมแล้วจบ turn เลย
อืม โอเคครับเรายังมีหวังนะครับผมจัวใบที่หนึ่ง ชาร์จแบบอ่าชาร์จแบบสุดเกย์จัวแบบสุดเกย์เอื้อ <laughs> หยอกหยอก อ่ะนี่เลย ประกอบชิ้นส่วนนะครับผมสามารถหยิบ
ครับผม
monster นะฮะผมจากช่อง drop มาเล่นได้นะครับผมนี่เลยเราหยิบพี่ใหญ่นะครับผมก็คือ Armor Knight Golem นะครับผม ขึ้นมือ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราไม่น่าจะเล่นไหวอะไรแล้วครับแล้วก็ นี่เลยลงเลย Armor Knight Golem นะครับผม หลังจากนั้น
อ่า
ประกาศ Attack Phase ครับผม
โอเอาเลยครับผม
Armor Knight Golem ตีใส่ช่องกลาง
ช่องกลางตุยครับผม
ช่องกลางตุยเย่นะครับผมเขาตุยเย่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผมแล้วก็ประกาศจบ turn แบบยิ้มยิ้มยิ้มแย้มไปนะครับผมที่ monster ช่องกลางเขาระเบิดไปแล้วนะฮะ
ครับผม จบ turn นะครับเข้า turn จั่วการ์ดครับผม
จัดไปครับ
แล้วก็เอ่อเลือกวางชาร์จ
อุ้ย
แล้วก็จั่วการ์ดใหม่ครับผมตัวเล่นไปไหนหมดแล้วโอ้โหไม่มีเลยนะฮะเอาละครับผมคราวนี้
โอ้โห อ้าวละครับ ครั้งนี้
ตัวกลาง power เท่าไหร่ครับผม defense defense แปดพัน
defense อยู่ที่แปดพัน
ต้อง link attack แล้วครับผม
link attack มาแล้วครับ
เอา item โจมตีครับผมแล้วก็ลิงก์กับน้องนกไปที่พลังหนึ่งหมื่นครับผม
โอ้โหช่องกลางตายเรียบร้อยครับ
ครับผมจบ turn ฮะ
เข้า turn นะครับผมจัวแบบสุดเท่นะครับผมอ่ะหลังจากนั้นเราก็ ชาร์จแบบสิ้นหวังนะครับผมแล้วก็จัวไม่มีหวังเอ้ยก็ยังมีหวังนะครับเกมบัดดี้ไฟใช้ดวงครับผม call monster ไปช่องซ้ายครับผม Armor Knight มีไนทอครับผมมิโนทอไม่ใช่มีไนทอเนาะอ่ะหลังจากนั้นเราก็เล่นกับเขาหน่อยครับ
ครับผม
item โจมตีใส่คู่แข่งสอง critical นะฮะ
เจ้ามีเนื้อทอนิคิเท่าไหร่ครับเนี่ย
cri อยู่ที่สามครับผม
สามหน่วยกันเลยเพราะฉะนั้น
จุกๆ
ผมต้องเลือกใช้ตอนนี้ขอไล่ครับผมโล่มังกรฟ้าครับผมได้ชาร์จหนึ่ง gauge ครับผม
โอ้ยปาโลนะฮะ ปาโล โอเคครับผมขนาดนี้แล้วมิโนทอเราไม่น่าจะเหลือเฟือนะครับแล้วก็ตีใส่ช่องกลางนะครับผมอ้าวกล้องดับสักครู่นะครับ
<laughs>
กล้องค้างด้วย
ผมขอไม่กันครับผมจากเลือดแปดเหลือเลือดห้าเลย
โอ้ไปครับ
ครับผมแตะห้าแล้ว
เขายอมเสียเลือด
<laughs>
เขาไม่กันให้ด้วยเขาไม่กันสาม บ้าไปแล้วนะฮะ
ครับไม่กันชาร์จครับผมโอเคฮะ
คนนี้มีแผน มีแผนอะไรสักอย่างเหมือนจุนแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้กล้องกล้องดับ
สักครู่ครับกำลังแก้กล้องอยู่ครับผมกล้องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฮะ ความผิดอยู่ที่ ที่กล้อง <laughs> เอาหยอกหยอก โทษกล้องเลยอ่ะมาต่อกันเลย
อืมโอเคครับผมอันนี้จบ turn แล้วเนาะ
จบ turn เลยครับแบบสิ้นหวัง
เข้า turn จั่วการ์ดครับผม กดชาร์จ โอ้ผมต้องเลือกแล้วผมต้องทำท่าไหนดี
ด้านไหนดี
ชาร์จทิ้งก็ได้ยอมยอมต้องใช้นี้จั่วการ์ดอีกทีครับผม
โอ้
อ่ะผมขอโดดไซส์ศูนย์เข้าสนามลืมตั้งลืมตั้งการ์ดเลย
เอา
โอเคครับผมโดดไซส์ศูนย์เข้าสนามแล้วก็ที่ถือไว้หนึ่งใบครับผม
โอ้ย
ทากุนิกิมัวทิ้งการ์ดทุกใบในมือจั่วสามครับผมซึ่งการ์ดในมือผมไม่มีเลย
โอ้มีของดีนะ โอ้โหมีของดี
จั่วการ์ดสามใบครับผม สองแล้วก็สามใบ
ใบแก้เกมนะครับ
ครับ หลังจากนั้น โอ้โห ผมขอลงไซส์สามครับผมเข้าช่องกลางอีกแล้ว
โอ้ มีใช้สามอีกแล้ว
ครับผมคนนี้มีค่า power สูงถึงเอ่อเก้าพัน แล้วก็ defense เจ็ดพัน สอง critical มี
อืม
double attack มีความสามารถบอกว่าการนี้ถ้าถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดของฝั่งตรงข้ามจะทำลาย monster ได้หนึ่งตัวครับ
อือหืองี้นี่เอง
<laughs>
อันตราย
โอเคครับผมจะตีแล้วครับผม
จัดไปครับ
มิเนอร์ทอ defense เท่าไหร่เอ่ย
ห้าพันครับผม
ห้าพันโอ้โหมองหาก่อนเลยใครตีเข้าบ้างวะ
โอ้โห
ไม่มีใครตีเข้าเลย อ่าโอเคพี่เสือก็สูงสุดอยู่ที่สี่พันเพราะฉะนั้นเอา งั้นไม่สนช่องกลางเอ้ยไม่สนมิเนอร์ทอแล้วครับผม
เอาไม่สนแล้วครับโอ้โหเอื้อเอื้อเหลือเก้าครับ
สองที่ช่องกลางครับผม double attack ครับ
เอื้อเอื้อเหลือเจ็ดครับผม
พี่เสือสองขี้ครับผม
เอื้อเอื้อเหลือห้าครับ
แล้วก็ น้องตัวเล็กครับผม
เอื้อเหลือสี่ครับผมโอ้โห
หนึ่งขี้ครับ จบ turn เลยครับผม
คนนี้ จุกจุกนะครับจุกจุกลุกนะครับผมอ่ะหลังจากนั้น
<chuckles>
จั่วแบบมีหวังสิ้นหวังครับชาร์จแล้วก็จั่วแบบเหมือนมีหวังนะครับผมก็สิ้นหวังอยู่ดีอ่ะแล้วก็ได้เล่นของดีนะครับผม
ครับผม อ่า
สอง gauge บัดดี้เฮลนะครับผมช่วยฉันด้วยจั่วจั่ว
ครับ
อ่า โอเค เหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้างเรา ไม่เป็นไร
<chuckles>
งั้นก็ buddy call นะครับผมอ่า
มาแล้วครับผม
buddy call มาแล้วนะครับผมแล้วก็หยิบคนนี้ขึ้นมือ
ครับ
หลังจากนั้นอ่าคนนี้จะถูก oversize แตกเพราะถือว่ามีสีเนาะ
อ่าฮะ
โอเค หลังจากนั้นก็ นี่เลย ไล่ อาร์เมอร์ไนท์เซอร์เบรัสนะครับผมเราก็จะเอามือของเราหนึ่งใบนะครับเข้า soul ของเขานะฮะ
ครับ
อ่ะแล้วก็เอาคนนี้ไปนี่เลย โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะสุดแกร่งกระโดดลงมา ช่องซ้ายนะครับผมเป็น full board นะครับ
โอเค
โอเคหลังจากนั้นครับผมเราจะเล่นกันอย่างนี้นะเราก็จะเล่นกับเทคเขานะครับผมกด skill ของอาร์เมอร์ไนท์ทอโซ ทำลายช่องกลางเลย
ครับผม เอื้อช่องกลางถูกทำลายครับผมเอฟเฟกต์ทำงานครับบอกว่าเมื่อถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งตรงข้ามขอเลือกทำลาย monster size หนึ่งฝั่งตรงข้ามครับผม
จัดไปครับเออ
โอเค
โอเคหลังจากนั้นเราก็มาเคลียร์สนามเข้ากันนะครับผม
<chuckles> ครับผม
หลังจากนั้นก็
โอเค
เริ่มโจมตีเลย เอาคนนี้ตีใส่ช่องซ้ายครับผม item
ช่องซ้ายช่องซ้ายช่องซ้ายน้องนกไปแล้ว
คนนี้ตีใส่ช่องขวานะครับผมเราเคลียร์บอร์ดเขาดีกว่านะฮะ
ช่องขวาบินแล้วครับผม
โอเคครับผมแล้วเราก็ประกาศจบ turn เลย
ตอนนี้ life เหลือเท่าไหร่นะครับ
ไหลเหลือสี่หน่วยครับ
life เหลือสี่หน่วยโอเคเลยครับผมเข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ วางชาร์จหนึ่งใบแล้วก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบฮะ
อ่า
โอเคถ้างั้นผมต้องเล่นใบนี้แล้ว ไล่ครับผมขอหยิบ Armor Knight ใน drop หนึ่งใบขึ้นมือครับผม
โอ้โห ยังมีนะครับยังมี
<chuckles> เอา Armor Knight หนึ่งใบใน drop ขึ้นมือผมขอเลือกเป็น Tiger ครับผมขึ้นมือแล้ว
อื้อหือ
อ่าแล้วก็ กระโดดครับผมไซส์สามจ่ายสอง gauge ครับผมไปที่ด้านช่องขวาครับผมคราวนี้เปิดกลางแล้วทำเกมบุก
โอ้ย
แล้วก็
เกมบุก
กระโดดไซส์ศูนย์ลงไปที่ด้านซ้ายครับผม
อื้อหือ
การ์ดบนมือเหลือหนึ่งใบ battle แล้วครับผม
จะไปครับ
item เปิดครับช่องกลางสองคลิ
โอ้โหโดนต่อยหน้าครับเหลือสอง
ครับผมแล้วก็โจมตีด้วยพี่เสือสองคลิ
ปิดเกมครับตายครับผมเหลือศูนย์แล้ว
โอเค
<coughs> นะครับผมบนมือเราก็หมดไปเรียบร้อยนะสิ่งที่หวังอยู่ก็คือใบนี้นั่นเองถ้าจั่วได้ก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมกับจั่วสองใบโอ้โหมันน่าจะชีวิตเศร้าน่าดูนะ
ครับผม ครับ อ่า บนมือผมถือใบกันไว้ใบเดียวแต่ก็ไม่คิดจะลงช่องกลางเลยครับ
อ่า
เพราะว่าต้องต้องสู้แล้วเพราะว่าถ้าหมดรอบนี้ไปผมน่าจะเอ็นเหมือนกัน
<laughs> จริงครับจริง โอ้ย
ครับผม
นี่นะครับผมเป็น deck ความโหดของ Dual Flag นะฮะ <coughs> ก็อย่าลืมซื้อกัน
อ่า
เยอะๆนะครับกับ Dual นะฮะซื้อ deck เดียวยังเก่งไม่พอต้องซื้อสอง deck นะ
<laughs> เนื่องจากจักรวาลของของ เอ็น ดี เนาะมันมันสามารถทำ Dual Flag ได้ครับผมก็ลองลองจัดเล่นกันดูครับสนุกมาก
ได้ครับ อ่างั้นเดี๋ยวเราต่อกันอีกเกมนะครับแต่เกมนี้ไวเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่เนาะ
ได้เลยครับผม
ชึบ โอเคสักครู่นะครับคนดูชึบ โอเค โอเค เอ้ยสักครู่นะครับ <laughs> เอาอีกแล้ว โอ้ย นะฮะผมเกิดปัญหาอุบัติเหตุเล็กน้อยนะฮะเกิดตลอดหลักตั้งแต่เริ่มไลฟ์นะผมเดี๋ยวเวลาผมจะหาอะไรทำผมก็จะเปิดไลฟ์หน้าจอดำๆไว้นะครับน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย
อ๋อ
โอเคครับผม งั้นก็
โอเคเลยครับ
<coughs> มาต่อกัน
ได้เลยครับตัดครึ่งกองเหมือนเดิมเนาะ
นะครับผมคือกองเหมือนเดิมครับเกมไวเลยอันนี้
โอเค
ไปดูตอนร้านหนังนะจ๊ะดูตูนต่อละโอเคจ้า
<laughs>
โอเคครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบครับผมขึ้นมือ
ตัดตัดเท่าไหร่ครับผม
ครึ่งกองเหมือนกันก็ได้ครับผม
โอเคขึ้นกองเนาะโยนไปชึบจัวเกมไว โห
โอเค
เหมือน
ไปเล่นก่อนเล่นหลังดีเอ่ย
โอเคครับผมเราก็คู่ขี้ดีกว่าครับ
โอเคเหมือนเดิมครับผมเอาเป็นคู่ครับผม
โอเคเฮ้อ ออกหนึ่งครับออกขี้นะครับพรสวรรค์ชั้นฟ้าจัด มันก็หมุนอย่างนั้นนะครับ
อ่าอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกสเปคไว้ครับ
จริงครับผมล็อกไว้นะครับลูกเต๋า รอครับผม ชาร์จ
ครับผม
draw ใบเดียวกันเลยเอื้อโดดสอง gauge นะครับผมนี่มาเลยนะครับ
มาอีกแล้วต้นเกมเลย
item สุดแกร่ง ใช่ item สุดแกร่งนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ก็โดดของดีอย่างบาร์ดี้คอนะครับผมมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
เอาช่องกลางด้วยโอเค
ใช่ลงกลางด้วยครับครั้งนี้เราเน้นกลางนะฮะเน้นเน้นบุกกลางนะครับเน้นบุกกลาง อ่ะ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เน้นช่วยครับผมเน้นช่วยกลางนะครับผมแล้วก็ไล่เอาไปนี้อืมเซอร์บรัสเราติด item อ่ะอย่าลืมนะวันนี้ไว้นี่ช่อง
อ่า
buddy zone
ครับผม
โอเคแล้วก็โดดกากอยมา แล้วเราก็
กากอยมาโลด
เปิดกากอยสามขีนะครับผมเปิดหนักๆนะฮะ จิ้มหนักๆตาที่แล้วจิ้มเบาๆนะครับตานี้เราจิ้มหนักๆด้วยกากอยครับ
โอ้โห ไล่ครับผมโล่มังกรฟ้า
อืมเขามีโล่นะครับเขามี
ครับผมขอชาร์จครับผมแต่สามสามขีแรงเกิน <laughs> ครับผมจบเธอเลยไหมฮะ
เขามีโล่แล้วหมดหวังนะครับ จบเลยครับผม
เข้า turn จั่วการ์ดครับ
โอเคครับ
อ่า
เฮ้ยเข้ามา
ขอวางชาร์จหนึ่งใบ
เนี่ยเข้ามาละถึงช่องไว้
แล้วก็จั่วอีกหนึ่งครับ
โอเค
การ์ดโอเคบนมือจะตัวใหญ่ๆเยอะๆถ้างั้นผมโดดและ สายที่สามเข้าสู่สนามอีกแล้วครับผมคนนี้มี
อ้าว
soulguard
มาอีกแล้วคนนี้
แล้วก็ไปแล้วครับผมพี่นกน้อย
โอ้โห
ทั้งซ้ายและขวาครับผม
จะไปครับ
ขอเช็ค drop หน่อยครับผมโอ้เซเบรัสไปนอนหลุมโอเค
เซเบอร์รัตนอนหลุมนะโอ้ย
โอเคครับผมเจ้ากากอย defense เท่าไหร่นะพันเดียวใช่ไหม
สองพันครับผม
สองพันงั้นงั้นเอานกน้อยครับผมตีไปเลยครับสี่พันครับผม
เออกะกอยตาย
จะเกิดตายหลังจากนั้นครับผมแคนนอนโจมตีช่องกลางครับผม power เจ็ดพันฮะ
ปาไปเลยครับนี่เลยรวมพลังต่อสู้นะครับผมเลือกคู่กับ
อ่า
item นะครับผมตอนนี้เซอร์บรัสเรายืนหนึ่งหมื่นทั้ง turn นะฮะ
โอเคแล้วก็มีเคาน์เตอร์
แล้วก็ counter attack นะครับผมใช้แล้วห้าพัน
เนาะ อ่าผมโดน soulguard ครับผม
จ้า
แล้วก็ ทำการลุกครับผมแล้วก็ใน turn นี้ก็จะมีทั้งหมดเลยเนาะ ตีไปอีกโดนอีกเยี่ยมเลย
<laughs> ใช่ต้องครับผมถูกต้อง
โอเคถ้างั้นจบ turn ครับผม
ประกาศจบ turn นะครับผมเข้า turn เรา draw เลยนะครับผมอ่าหลังจากนั้นเราก็ชาร์จสุดแข็งแกร่งนะผมแล้วก็จัวแบบสุดแข็งแกร่งนะฮะอืม ดีครับสวัสดีครับน้องกินน้ำปลาฮะน้องชอบกินน้ำปลาหมายความว่าไงอ่ะบาไปแล้วเลยครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ เล่นเลยครับถอดโซ่เปิดกลางเลย
โอเคครับผมตุยเลย
ตัวเย่นะฮะผม อ่าช่องซ้ายนี่นกนกนี่ตีเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อสี่พันทั้งคู่ครับ defense หนึ่งพันครับ
สี่พันทั้งคู่เลยนะครับผมสี่พันทั้งคู่ได้ยินไม่ผิดนะสี่พันทั้งคู่
ใช่ power หนักแต่คีเบาคีหนึ่งเอง
power หนักมากนะครับเอาไว้เจาะนะครับผมเราก็ต้องตีตัวเจาะนะครับผมก็คือตีคู่แข่งนะ <laughs> หยอกใช่ใช่ครับใช่ตีคู่แข่งนะครับผม
อ่าโจมตีเข้าคู่แข่งนะครับผมโอเคผมลดไรลงมาเหลือแปดฮะ
ใช่ครับ ครับผมต่อไปก็จบ turn เลย
เข้า turn จั่วการ์ดครับผม แล้วก็วางชาร์จอืมคิดหนักอีกแล้ว
อ้าวคิดหนักอีกแล้ว
เอ ยอมยอมต้องยอมใบนั้นไปโอเคครับผมจั่วเพิ่มหนึ่งใบ นี่มันอะไรกันนี่มันจะให้ผมเล่นแต่ตัวนี้เหรอจ่ายสองเค
โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ผมใส่ ผมใส่สองใบมันขึ้นสองใบเลยตัวอื่นไม่มาเลย
ยอดนะครับ
โอเคครับผมถ้างั้นรอบนี้ก็เอาเป็น เย็บไปก่อนเลยเอาน้องนกวิ่งตีครับผม
โอ้ยนก
รวมการแปดพันอ่า
ตายครับผมตอนนี้
แล้วก็ ตัวกลางครับผมแคนนอนโจมตีสองคลิครับ
รับครับผมเอื้อเอื้อละแปดครับ
double attack ครับผม
เอื้อเอื้อละหกครับผม
แล้วจบ turn เลยฮะ
เขา turn เลยครับเราจั่วกันหนึ่งใบนะฮะเสื้อสุดความแข็งแกร่งแล้วก็ชาร์จไปเลยนะผมพอใบที่ได้มาคือไร้ประโยชน์นะฮะอย่าอ่า <laughs> อย่างโอ้
<laughs>
ไร้ประโยชน์โอเคครับผมหลังจากนั้นนะฮะเราก็ลงนะครับผมสุดตัวสุดที่เราคิดว่ามันเท่นะฮะผมเราก็ลงนี่ไปเลยนะฮะ buddy ของเราอีกรอบนึง นะ <laughs> มาอีกแล้ว
เราเราจะใช้ monster กันอยู่ไม่กี่ตัวนี่แหละครับผม
ใช่ครับผมเราใช้ monster กันอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะบางทีเราจะต้องเล่น trick กันบ้างนะครับ ก็คือนี่เลยนะจ่ายหนึ่งเลือดนะเหลือห้า
โอเค
item เราบวก power อีกสองพันเนาะ
ครับ อ่า
อ่าหลังจากนั้นครับผมเลือดเราเหลือห้าแล้วครับไล่เลยไล่ได้ค่าเลือดเราเหลือห้าเนาะจ่ายหนึ่ง gauge
อ่า
พาฝ่าวิกฤตนะครับผมจั่วการ์ดสองใบนี่ฝ่าวิกฤต
ครับ
อ่า หลังจากเราฝ่าวิกฤตเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ตกเราก็ตกอยู่ในวิกฤตแล้วครับหยอกหยอกหยอก อ่ะโดดกากอยครับผมโดดกากอย
มาอีกแล้วกากอยโอเคครับ
ใช่มาอีกแล้วกากอยนะฮะโอเคหลังจากนั้นเราก็เล่น safety นะครับ safety first นะครับผมแล้วก็เอากากอยเข้า soul ไปเลยนะครับ อ่า
อ่า
หลังจากนั้นเราใช้ skill หมานะฮะถอด soul บึ้มกลางเลย
กลางแตกครับผม
อืมกลางแตกนะฮะ
มีโซครับผมอ่า
มี soul อีก นี่สุดแข็งแกร่งนะครับผม อ่ะลงคนนี้ไปช่องซ้ายนะครับผม ตรงน้องหนูนะน้องหนูน้องหนูสิบสองนักสัตว์นะฮะ
ครับผม
โอเค
ครับ
งั้นเราก็จัดกันเลยนะครับผม Battle Phase เลย
เอาเลยครับผมฝั่งนี้ defense ห้าพันครับ
โอเค defense ห้าพันนะครับอย่าไปหวังนะครับเราตีไม่เข้าหรอกครับผมอ่ะคนนี้สามพันตีใส่ช่องซ้ายเลย
ช่องซ้ายน้องนกไปอีกแล้วครับผม
โอเคครับผมและคนนี้ตีใส่ช่องขวา
น้องนกไปอีกแล้วฮะ
โอเคครับผมหลังจากนั้นเรายังไม่เอา item ตีนะครับประกาศ final phase ครับ อือ
อ่าโอเคครับผม
นี่นะครับผมชื่อมันชื่อ
อ่า
อะไรวะเนี่ยดิวบังเกอร์นะครับผม ความสามารถของมันนะครับผมก็คือเลือกอาวุธของเราหนึ่งใบนะครับใน turn นี้ที่การนั้นได้ power สี่พัน นะครับผมและบวกสอง critical และ penetrate หากอาวุธนั้น stand อยู่นะครับผมให้ตั้งอ่าอะไรวะให้ลิงก์ไอ้ให้สั่งตีนะครับไม่ใช่สั่งตีครับผมตีช่องกลางเลย
ครับ
นะครับผม
เออช่องกลางแตกแล้วก็โดนสี่ critical
ใช่ครับโดนสี critical นะครับผม
เออเลือดเหลือสี่เลย
อ่าหนูนะจบการต่อสู้เอาเข้า soul ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็จบ turn เลย
เข้า turn จั่วการ์ดครับผมเลือดเหลือสี่แล้ว
อ้าวเราต้องมาเก่งเรื่อง Dragonic Grimoire แล้วนะ
<laughs> หวังชาร์จจั่วการ์ดอีกใบครับผม
ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โหงี้ต้องได้ของดีแน่เลย
โอ้โหปากกำลังชั่งใจว่าจะเล่นใครดีแต่ว่าเล่นไปก่อนก็ได้ครับผมเอาบัดดี้แล้วกันฮะโดด
เอาบัดดี้มาแล้วครับอืม
ครับผม บัดดี้ใช้เทคเป็น หยิบการ์ดหนึ่งใบครับผม
อ่า
อ่า buddy gift แล้วก็ใช้เทคเลยหงายการ์ดเอาการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul
นะครับผมเหมือนเราเลยนะครับ
ครับผม ใช่ต้องเอาตัวนี้เข้าครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของ
อ่า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น
เซเบรัสครับเอาโซ่ทำลาย
เรียบร้อยนะครับ buddy ของเราโป้งนะครับผมระเบิด
ครับผม
ตัวกระจาย
หลังจากนั้น ฝั่งตรงนู้นเหลือ life เท่าไหร่นะครับ
เหลือห้าหน่วยครับ
ผมวัดใจแล้วถ้ามีใบกันผมแพ้แล้ว <chuckles>
หมายความว่ายังไงกัน
สาม gauge ครับผมโดดลงช่องกลางจ่ายสอง
โอ้โห
gauge ครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นไล่ใบนี้ใบสุดท้ายของบนมือครับผม
ครับ โอ้โห
หยิบ Armor Knight หนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือครับผม
อ่าจะไปครับ
เอาพี่เสือครับผมเข้ามาที่ช่องซ้ายครับผม
อืม
และก็ battle แล้วฮะ <chuckles>
มาครับ อืมมาเซตหนักขนาดนี้
สอง cri ที่ช่องกลางครับผม
เอื้อเอื้อเหลือสามครับ
สอง cri double attack ครับ
เอื้อเอื้อเหลือหนึ่งครับผม
Tiger ตีครั้งสุดท้ายครับผม
จ้าป้าตายนะครับผมไม่มีนะฮะผม turn draw charge and draw ก็จะตกเป็นตัวไซส์หนึ่งหมดเลย
โอเค ครับผม
โอเค
โอเคครับผมหมดมือฝั่งนี้หมดมือเลย
โอเคครับผมก็ยังมีลุ้นระทึกกันบ้างนะครับกับฝั่งนู้นและฝั่งนี้
ใช่ครับผม <chuckles>
ครับผมอ่าขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
เราจะลองย้ายกันไปเล่นอีก
สนุกมาก
format หนึ่งนะครับ อ่า
ได้เลยครับผมขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวไว้
ย้ายกันไปเล่นบ่อยๆ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ทักไปครับผมถ้าจะชวนเล่นเนาะ
นะได้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดี